ใจยอดมันก็ไม่ได้เรียงยอดให้มันสวย ไป
อ๋อครับ มันเดี๋ยววันนี้เรามา ดู การเก็บผักกูด
เรียงยอดให้เสมอเลย
เรียงยอด ยังไงให้สวย
เนี่ย
ทำไงป่ะ
เนี่ยเรียงให้ยอดมันเสมอปุ๊บ พอได้กำมือเราก็หนังยางรัดแล้วพอนั่นเราก็ไปตัดโคน
ครับ ตัดโคน
ตัดโคนนิดนึงนิดนึงมันก็อ่อนพอดีอ่ะมันอ่ะ
อ๋อ เทคนิคง่ายๆก็คือต้องเรียงจากยอดไปเนาะป้าเนาะ
ให้ยอดนี่เสมอกัน
ครับ
แล้วมันจะสวย แล้วพอนั่นเราเสร็จแล้วเราจุ่มน้ำปุ๊บ วางเรียงเลยแพ็คใส่ลังเลยถ้าเยอะๆนะ
อ๋อ การเก็บผักกูดหลังจากเสร็จเก็บเสร็จเราต้องพรมน้ำเนาะ
ชุบเลยเนี่ยทำเป็นกำแล้วก็ชุบขึ้นแล้วก็วางไว้
นั่นแหละ ชุบน้ำ พรมน้ำ
มันจะสวยชุบเลยทั้งกำเงี้ย
เพื่อเสริมความชุ่มฉ่ำ
ใช่ มันจะสดอยู่ทั้งวันแล้วจะกรอบสด
แล้วเทคนิคการวางขายอีกอย่างหนึ่งผมไปเจออยู่หน้าวัดอัมพวันเขาวางขายยังไงรู้ไหมป้า เขาจะใช้กะละมังแล้วเขาจะวางยอดตั้
โอ้ย
งขึ้นให้มันโชว์ยอดอ่ะ
อ๋อไม่ต้องรอ
นั่นแหละ
วางอย่างนี้แหละวางไปเงี้ยแล้วพอนั่นเราก็
ให้มันโชว์ยอดแล้วมันดูมีเสน่ห์
อื
<laughs> ผมไปเจอของเขามา
ม อ๋อโชว์ยอด
ใช่ วันนี้ก็ ให้ป้าแนะนำ ความรู้เกี่ยวกับ การเก็บเนาะ เพราะว่าแต่ละสวนบางทียอดมันก็ ไม่เท่ากันแต่ดูทฤษฎีการเก็บเรียงยอดให้สวยก็น่าจะเหมือนกันเนาะ
อืมเนี่ยทำเรียงไปเลยแบบเนี้ย
ก็คือการเรียงยอดให้เสมอกันแล้วก็ค่อยตัด
เนี่ยให้ยอดเสมอปุ๊บพอเราได้กำมือเราก็หรือว่ากะว่าครึ่งกิโลเราก็หนังยางรัดแล้วเราก็ตัด
ครับ ครับ ครับ
โคนออกแล้วก็พอนั่นพอเราจะขายเราชุบน้ำแล้วก็วางเรียงใส่ลังไว้มันจะสดทั้งวัน
ครับ ครับ
สดกรอบ
อันนี้ เดี๋ยวให้เราให้พิสูจน์ว่าไอ้ไหนพันเขียวพันขาวแน่ชัดก่อนเดี๋ยวค่อย มาทำ คอนเทนต์นั้นเนาะป้าเนาะ
ใช่
เพราะเมื่อกี้กำลังสงสัยเดินดูกับป้าอยู่เอ้าไอ้พันนี้มันดูเขียวๆขาวๆมีสปอร์ด้วย
เจออีกแต่มันมีน้อยเธอ
<laughs> อย่างนี้
มีสปอนี่พันเขียว
ครับ วันนั้นเจอเขาโพสต์มาในสวน อยู่ที่ ชลบุรี
อืม
แต่ถามขอเบอร์ไม่เห็นเขาให้เลย เขาบอกว่ายินดีให้มาแต่ขอเบอร์ไม่ให้เบอร์เลย
ขอเบอร์ ขอเบอร์ทำไม เราขอเขาเหรอ
ผมจะไปดูที่สวนเขา
เราขอเขาเหรอ
ครับ ถ้าไม่มีเบอร์ก็ไปไม่ถูก
ใช่ ไปตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นนะเยอะ
อันนี้ก็คือผมทำตามที่ อาจารย์ที่ว่าไปเจอกันอยู่ที่สวนที่ นัดนิคมแกแนะนำมานะครับว่า ให้ทำแบบเก็บยังไง แล้วก็ เรียงยังไงเก็บเสร็จแล้วทำยังไง ก็ อยากจะบอกคนสำหรับคนที่มีสวนผักกูดอยู่แล้วก็ ไม่เป็นไม่นี่หรอกเนาะแต่สำหรับ คนที่ว่ากำลังจะปลูกอยากจะปลูกก็
อืม
ฟังเอาไว้ก็ดีเนาะ
ใช่เราอยากรู้
ก็คือ เก็บผักกูดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเก็บตอนเช้า เพราะว่ามันจะสดชื่น
ใช่ มันจะกรอบ เก็บบ่าย
ถ้าเราเก็บสายๆมันจะเหี่ยวแล้วยอดมันไม่สวย แล้วเราเก็บเสร็จ พอเก็บเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไปจุ่มน้ำนะครับ ถ้าเราเก็บมากินเองเราก็
ๆมัดก่อน
ไม่ต้องอะไรเยอะแยะก็
มัดก่อนแล้วก็ไปชุบน้
กินเลยแต่ถ้าเรา เอาขายเพื่อส่งตลาดเนี่ย จุ่มน้ำเสร็จ
ำวางไว้แล้วเราก็แพ็คใส่
จุ่มน้ำเสร็จแล้วก็แพ็คกัน
ลังแล้วเราใส่ลัง
ครับ การแพ็ค ก็ การตัดยอดดีกว่าการตัดยอดแบบแต่งยอดก่อนที่จะ มัดหรือว่าบรรจุกับภาชนะที่เราเตรียมไว้บรรจุส่งลูกค้าเนี่ย ก็ควรจะเรียงเอายอดเรียงยอดให้มันเท่ากันแล้วค่อยตัดโคนนะ ใช่ไหมป้า
อืม
นี่นะครับ
อืมมันหมู
ใช่
อย่างเงี้ยคนไม่ค่อยชอบกิน
สวนป้านี่มีผสมกันไปหมดเลย <laughs> เนี่ยถ้าป้าปลูกขายได้ยอดมาเนี่ยแป๊บเดียวเลย
สมหมดเลย เนี่ยเป็นกิโลอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเวลาเราหักอ่ะเราให้มันจำโคนนิดนึงแล้วเราก็มาแต่งเอา
ครับ
เวลาเราต้องการเจอไอ้พัน
เนี่ยตอนไปที่นั่นน่ะ
เนี่ยมันกรอบกรอบเก็บไปเช้าเนี่ยี่
ท ราชบุรีใช่เหมือนมันเป็นอย่างนี้ป่ะเหมือนต้นมันเป็นอย่างนี้แหละ ใช่
ราชบุรีก็โทรกันมาบ่อยนะ ปทุมราชบุรีสิงห์บุรี
ก็ผมก็บอกให้ไปดูคลิปผมเป็นคนราชบุรีแหละ
แต่เขาก็ดูคลิปน้องก้านกล้วยแหละผมบอกเนี่ยอ่าน
แต่สวนราชบุรีมันมีอยู่แค่2 3 4คลิป เขาเลยไม่ค่อยเห็นกันนะมั้ง
เนี่ยก็เยอะมาก
โอ้ยถ้าเดินทางแบบเจอสิ่งที่น่ากลัวผมก็
ไปไกลๆเหลือเกินนี่เนาะ
ไม่กล้าไป <laughs> ผมกลัวแล้ว ยิ่งไปแล้วไปเจอแบบเมื่อวันอาทิตย์มาเนี่ยโอ้
ไม่คุ้มเลยเสียดายรถเนาะ
เสียดาย ไม่หรอกป้าเราคิดอย่างนั้นมันก็เนี่ยแต่ผมคิดว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดมันก็ต้องดึงเราไปเกิดจนได้
ใช่ใช่
ตรงนี้น่าให้ลุงทำเป็นธนาคารน้ำเลยไหมเนี่ย
<laughs>
มันลุ่มเหมือนขุดลุมไปข้างในเลยเนี่ย
เออถ้ามันที่ของเรานะป้าจะจุดตรงเนี้ยทำไอ้นี่เลยแหละน้ำอ่ะ ทำบ่อบาดาล
ไม่ ป้าลองให้ร้านป้าไป search ดูทำธนาคารน้ำ เนี่ยตรงนี้มันเป็นหลุมเนี่ย
คือ มันที่ของไอ้นี่ของชลประทานเขาทำไม่ได้
เอาตรงนี้ที่ชลประทานเหรอ
ใช่ที่ชลประทานป้าปลูกมาเนี่ยไม่ใช่ที่ของทางนี้แล้ว
เอา ไม่ใช่ที่คนที่ป้าเช่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่นั้นพอดีเช่าแค่นั้นเองอ่ะ
อ๋อ อ๋อที่เขาแต่ฝั่งนี้เป็นของชลประทาน
เออของชลประทาน
อ๋อ
ก็ดูที่เดียวกันนะต้องช่วย มาสังเกตดูเนี่ยปลูกมันที่เดือนเดียว พุ่ง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ที่มันผิดกันหนูมาดูสิเนี่ยไม่มีอยู่เกาะเดียวที่
นี่เห็น
เดียวกัน
นี่เห็นไหมป่า
เนี่ย มันก็ที่ ดูทางนู้นอะแบบต้นไม้เนี่ยดูตรงเนี้ยเนี่ยแค่สังเกตแค่เกาะเนี่ย
ใช่
แค่เดือนเดียวอะทำไมมันงาม
ใช่
ฮะ
เนี่ย ดูฝั่งนี้ทำไมต้นมันใหญ่อ่ะ
ฝั่งเนี้ยเหรอ
ใช่
ไม่ค่อยไม่ได้มาขุดเลย
เนี่ย
ใช่ต้นใหญ่ก็พันธุ์เดียวกัน
ป้า ป้าสังเกตดูที่พื้นเนี่ยปุ๋ยมันต่างกันเลยอ่ะ
อืม
มันน่าจะได้ปุ๋ยมาจากต้นไม้ต้นเนี้ย พวกใบ
แล้วดูแล้ว
เนี่ยเห็นไหมพอไอ้พันธุ์นี้เนี่ยผมว่าผมเริ่มจะแยกออกแล้วแหละเนี่ยสังเกตออกได้แล้วเนี่ย
นี่มันก็มีสปอร์นะดูยอดดิเนี่ย
ใช่ไอ้พันธุ์เขียวนี่แหละ
หนูดูดิเนี่ยในยอดดูดิ
<laughs> นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เนี่ย
เนี่ย เริ่มจะแยกออก
ตอนเนี้ยต้นใหญ่เยอะป้าเว้นไว้ไงป้าจะเอาต้นเล็กออกไปชำที่เนี่ยช่วงเนี้ยแหละที่ยังตรงแรงนะ
ครับ
เอาต้นเล็กไปชำหมด
นี่แหละไอ้เปิ้ลก็บอกว่าที่สวนไม่ค่อยมีสปอร์เลยก็
มีดีไม่มีวันนี้เถียงกับแฟนเขา
<laughs> นะ
แล้วตรงนี้เนี่ยดูปลูกวันเดียวกันตรงนี้มันแบบว่าน้ำมันดูดหมดมันไม่ได้ผลเท่าไหร่
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยปลูกวันเดียวกันเนี่ยที่เดือนกว่าดูตรงนี้มันงามสะพรั่งเลย
ผมก็ว่าอยู่ปัจจัยอะไรมัน ก็สำหรับท่านที่ว่าอยากรู้การเก็บผักกูดก็วันนี้ก็พูดบอกคร่าวๆแล้วเนาะ
เนี่ยแค่นี้เนี่ยก็สวยแล้วเนี่ย
พอแล้วมั้งป่าแค่นี้แหละ
ทำไมชุดยอดเนี่ยมันเสมอกันเงี้ยพอเราพอแล้วเราก็ตัดกันนี้ส่งแพ็คชุบน้ำปุ๊บเราก็วางไว้เราก็แพ็คใส่ลังไปเลยถ้าเยอะนะ
ครับ ครับครับ
เราไม่ต้องมานั่งเรียงนั่งอะไร พอไหมแค่นี้
พอแล้วครับป้า
เนี่ยตรงนี้อีกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะดูเลย
เห็ดไม่ออกอีกเลยเหรอ เห็ดไม่ออกอีกเลยเหรอเห็ด
ไม่รู้อะรู้สึกว่ามันจะมีอยู่ฟองเนาะ โอ้วันนั้นเลยผัดกุ้งสดโคตรอร่อยแล้วมันออกเยอะไง
เพราะวันนั้นป้าเจออีกเหรอ
เจอโอ้น่ะมันแก่แล้วล่ะ มีอยู่อันเดียวเนี่ย2 อาทิตย์แล้ว
อ๋อ
มันแก่แล้วล่ะ โอ้ยวันนั้นมันออกตรงเนี้ยโอ้ยแพงขนาดเนี้ย5 ดอกอ่ะอือหือ
ปกติมัน นะ ห้าดอกเลยนะ
แพรเดียวอ่ะ5 ดอกอือหือไปทำไอ้นี่กินอ่ะผัดกุ้งสดแล้วลูกอร่อยมากเลย
เห็ดนี้ผมทำกินไม่เป็นไม่รู้เขาทำอะไรผมเจอผมก็ให้แต่คนอื่น
ลวกก่อนไง ลวกแล้วเนี่ย
อืม
แถวเนี้ยเพราะว่าป้าเว้นต้นใหญ่ไว้เพราะว่าเขาจะมาเอาสัก1,000-2,000 ต้นไงของป้าเจ๊งอ่ะ
จะมาเอาอีกแล้ว หมด
ไม่ใช่พูดถึงว่าเราก็เว้นไว้เราก็เอาต้นเล็กไปชำอันนี้เขาเราบอกว่ารอเวลา2
อ๋อ
เดือน2 เดือนให้เขามาก็ให้มันโตขึ้นอีก
อืม
บอก 2 เดือนนี่ก็
ป้าเขาสั่งอีก2,000ผมว่าป้าต้องไปหาซื้อต้นพันธุ์มาปลูกใหม่
มันพอบางพอเล็มได้
<laughs> พอไหมล่ะ
พอได้ตรงนี้ฝั่งนี้มันได้อยู่แล้ว
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยดูมันออกไปเองหมดเลยนะเนี่ยมันมีแค่
นี่อุ้ยนี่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 ไอ้นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็เนี่ยแหละเนี่ยตอนเนี้ยป้าไว้ให้เขาห้าดูเนี่ยตรงเนี้ยมันปีกว่าๆสปอ
เอาแล้วทำไมอันนี้ไม่มีสปอร์
ก็ป้าตัดทิ้งหมด
ป้าละทิ้ง
เออมีหมดแหละว่าตัดทิ้งหมดหักทิ้งอ่ะมันยาวเกะกะเกะกะมีหมดแหละ
นี่
เออแล้วเนี่ยมันออกไหลไปเองป้าไม่ได้ปลูกเลยนะเนี่ย
เนี่ยไอ้กอใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวสปอร์ขึ้นป้าตัดทิ้งเหรอ
ใช่ตัดทิ้งมันเกะกะทางอะ ถ้าหักทิ้งหมดแหละ
เดี๋ยวผมต้องไป search Google ดูละมั้งไอ้ไหนพันไหนพันไหนเนี่ย เวลา FC ถามผมจะได้บอกถูก เอาแล้วนี่ป้าเอามาจากไหนทำไมต้นไม่
ก็พันเดียวกันเนี่ยแหละในสวนนี้แหละ
เหรอ
เนี่ยป้าจะปลูกไว้ให้เขาดูว่าตรงนี้มันกี่เดือนตรงนี้มันปีกว่าแล้ว5
อืม
กอเนี่ยนะ
ใช่
ตรงนี้มันปีกว่าตรงนี้ก็ประมาณ19 เดือน10 เดือนเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ย เนาะ ดูสังเกตดูรู้เลยอันนี้ก็ออกยอดเรียว
มันจะเป็นพันธุ์ขาว
ๆอันนี้
เนี่ยทำไว้เนี่ย
ชำ
พอมันเกินอาทิตย์นะถ้าทำใหม่ๆมันจะสวยเนี่ยตรงนี้ชำก่อนเลยเหลือแค่เนี้ยเหลือประมาณ30 ถุงเนี่ย
อ๋อ
พอนั่นหน่อยมันจะนี่หมดเนี่ยมันโทรมแต่มันออกไอ้นี่หมดนะยอดออกหมดนะ
อ๋อ
แต่เราจะขาย5 บาทไม่ได้แล้วเนี่ยมันหมดราคาแล้วมันไม่สวยถ้าทางนู้นมันยังสวยอยู่นี่ตรงนี้เพิ่งจะ
หมดราคา
ทำได้อาทิตย์กว่า
อืม
อาทิตย์กว่า
อ๋อ
คนมาเห็นนะยายแดงมาเห็นเอาไปเลยอ่ะแกจำได้2 วัน
เอาไปหมดเลย
เออ ไอ้ตรงนี้หยุดจำแล้วเพราะว่าเขาจะมาเอาเขาจะมาเอาไง
เนี่ยเอาไอ้ต้นใหญ่เนี่ยไปชำใส่กระถางนี่เผื่อใครจะได้เอาไปทำไม้ประดับ
ก็วันนั้นชำไปให้เขา10 ต้นก็ให้ต้นละ20 บาทเลยอ่ะ
ไอ้ต้นใหญ่นี่นะ
ใช่สวยเรายังไม่เอาใบอะไรออกเลยนะใส่ถุงไปเข้าไปทำใบดาดฟ้า
ครับ ต้นมันใหญ่มันสวย นั่นแหละ
บนดาดฟ้าน่ะ
ใช่
สวยมากเลยอ่ะ
ทำไมมันมีลูกออสอยู่
มีกบลุงอ้าวต้องแมวไม่เอาน้ำใส่ในนี้
มันไม่ใช่กบหรอกมันเป็นเขียดตะปาด
เหรอ
เพราะกบมันไม่กระโดดขึ้นไอตัวเขียดตะปาด
เนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พรมน้ำเนี่ยมันจะอยู่ได้ทั้งวัน แล้วพอนั่นเราก็ตัด
นี่นะครับเพิ่มความสดชื่นให้หลังจากที่เราเก็บเสร็จ
ใช่ เนี่ยทำแบบนี้
นี่นะครับ
สวยมากเขียวทั้งวันเนี่ย
เดี๋ยวให้ป้า confirm อีกทีหนึ่งเก็บเสร็จมาเรียงยอดยังไง
อ่า <laughs> เรียงมันไม่ยากหรอกให้ยอดเสมอกันอย่างเดียวบอกเขาไปเลย
อ๋อให้ยอดเสมอกันอย่างเดียวแล้วค่อยตัดโคนเนาะ
อ่า ตัดคนทีหลังเนี่ยแถวเนี้ยเอามาพันเดียวกันหมดเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยก็ ชนปี ตรงนั้นก็10 เดือน เราจะทำทดลองไว้ไงให้เขาดูแล้วตอนนี้พอมันนี่แล้วเราตัดหมดแล้วรำคาญเนี่ย
อ๋อ
ที่ยอดมันไม่มีเนี่ยใบไม่มีเนี่ยป้าตัดมันออกหมด
เอาไว้เขาดูเนาะ เดี๋ยวตัวที่ป้าปลูกใหม่ๆรู้สึกว่าต้นมันใหญ่ๆใหญ่ไอ้ฝั่งนู้นป้าขยัน
ใหญ่แบบนี้ ถอนเอามาชำ
ถอนมันหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่หรอกต้นใหญ่ป้าถอนหมด
เออ
<laughs> เหลือแต่ลูก
ใช่เหลือแต่ลูกมัน
แต่ฝั่งนี้ลูกก็ออกเร็วเร็วเหมือนกันนะป้า
แน่นนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยเดือนนี้ออกแน่นมากป้าโรย
นี่ ยอดขาวเนี่ย
ป้าสะไอ้นี่เคมีไง
นี่ไอ้ยอดขาวเนี่ย
มันก็ไม่ขาวนะมันก็มีสปอน บอกว่ามันเห็นอยู่เดี๋ยวจะปักไว้
นี่ไงป้าเนี่ยมันยอดต่างกันเลยเนี่ยอันนี้ออกขาวใสๆเนี่ย ใช่ไหม
แต่มันก็อ้วนนะ
ใช่มันอ้วนแต่มัน ออกขาวใสๆอันนี้
เนี่ยมัน ก็มีสปอน
ไม่มีสปอร์
มีแต่มันร่วงไปหมดแล้ว
ไม่ ถ้าไอตัวมีสปอร์นี่มันออกสีน้ำตาลเลย
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
มีหมดเลยแต่ว่าต้นที่มันเรียวมันจะออกโคนจะบอกเดี๋ยวเจอวันหลังก็จะเอาไม้ปักไว้ให้ดู
ครับ
มันโคนเนี่ยยอดอย่างเนี่ยมันออกแล้วโคนตรงเนี้ยมันจะเป็นขนหมดเลยมีหลายกอ
อืม
ไอ้อยู่ช่วงไหนไม่รู้
อืม
มันขาวขึ้นมาเนี่ยเป็นต้นยอดขนาดนี้นะมันจะขาวขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาไม้ปักไว้ให้ดู
ครับ ดู
จะเปรียบเทียบให้ดู
อันนี้ลูกกันนะครับอันนี้เป็นเงินในอนาคต
<laughs>
ผักกูดไม่ต้องกลัวล้นตลาดนะครับเพราะ หนึ่งต้นเนี่ยเก็บได้แค่ยอดเดียว ไม่เหมือนผักกูดฝรั่งนะครับผักกูดฝรั่งหนึ่งกอเนี่ยเก็บได้ตั้งเยอะ
แต่ที่เขาเอาชำไปน่ะพี่คนนั้นน่ะ
อืม
เขาอยู่ จำไม่ได้แล้ววันนั้นเขามาขาดก็ไป200 ต้นยังขาดอีก50 ต้นเขามาเอาอีก เขาบอกว่าขาดเขาลงทีเลย3 ต้น 4 ต้นที่ปลาชำไปเขาไม่แยกเลยน่ะ
อืม อ๋อ
แล้วเขาปลูกทุเรียน แล้วปลูกอะไรอีกเนาะ เรียกไม่ถูกไอ้ต้นใหญ่ๆที่ไป3 ปีอ่ะ3 ปีเขาจะเก็บได้อ่ะ เขามีวัยรุ่นอายุ40อีกทำงานอยู่ในเครือเนี่ยเขาบอกเขาจะปลดเกษียณไม่มีปลดไม่ปลดก็ให้พี่ชายทำ อยู่ที่อะไรวะสระแก้ว
สระแก้ว
สระแก้วเขาบอกว่าเขาลงทุนก่อสร้างก็ เขาขาดทุนเขาก็เลยหันมาสนใจผักกูดเขาเอาไป 200 ถุง200 ถุง บอกอยากแยกก็แยกได้นะ ถ้าอยากเก็บหลายยอดไม่ต้องแยกลงหลุมเลย เขาก็บอกให้พี่ชายเขาปลูก พี่ชายเขาก็ไม่มีครอบครัวเขาก็ไม่มีครอบครัวถามว่าทำไมถึงไม่มี เบื่อชีวิต คือว่าต้องมาโป๊ะมาเลี้ยงเขาอะไรเงี้ยเขาทำงานอยู่ในเครือเนี่ย
<laughs> อ๋อ
เป็นช่างเชื่อมช่างอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ เออไม่อยากเขาบอกเดี๋ยวผมขาดผมก็มาเอา ให้พี่ชายปลูกแทน
อาจารย์ที่อยู่จันทบุรีแกยังบอกเลยว่าแกมาทำช้าไป
ใครอะ
อาจารย์ที่ เจอกันอยู่ที่พนัสนิคมแกบอกว่าแกมาทำช้าไป
ไม่กินเลยส้มอ่ะ มดตำเลย อย่าไปใส่ถุง
ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมปีนเก็บมะขามก่อนนะครับวันนี้
ขึ้นไหวเลยมะขาม
ได้ครับผมปีนได้ <laughs>
เนี่ย
ก็
ไม้ก็ไม่มีสอยเนี่ยเรียบเลย
ที่แรกก็คิดว่าจะทำคอนเทนต์การเก็บผักกูดก็ให้ป้าเก็บให้หน่อยหนึ่งก็ได้ถ่าย อธิบายให้แล้วนะครับ ว่า เก็บก็ควรเก็บตอนเช้า เก็บเสร็จก็เอามาพรมน้ำแล้วก็ เอามาจัดมัดจัดกำ
ตัดกำละก่อนเลยเนี่ยพอเราได้กำเราก็มัดแล้วมาตัดแล้วก็เอาน้ำชุ่มน้ำแล้วก็วางไว้แพ็คใส่ลังเลยเราจะใส่วัสดุแบบไหนก็ได้
ครับ แล้วก็ตัด ครับ แล้วแต่ ตามใจชอบเลยว่าจะแพ็คส่งลูกค้าแบบไหน ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก็นะครับเดี๋ยวผมจะปีนเก็บมะขามก่อน